โบก็จะมาบอกเทคนิคนะคะว่าเวลาที่โบใช้นางแบบเนี่ยโบจะแบบปรับขอบปรับขอบให้ดูเบลอภาพที่โบใช้เนาะก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือโบก็จะแบบ กด Control Alternate I นะคะเพื่อที่จะปรับไซส์ให้เล็กลงเวลาที่เราไดคัตหรือว่าทำงานมันจะได้แบบ ไม่ใช้สเปคเครื่องมากนะคะเครื่องมันจะได้เร็วนะโบก็จะปรับเป็น หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล เพราะว่าขนาดงานโบจะ ตั้งเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะคะสำหรับงานพวก ad โฆษณา online ที่เอาไปโพสต์ใน Facebook ไอ จี ก็โบใช้ สองพันยี่สิบ นะคะ การไดคัตสร้าง selection ก็ง่ายแบบนี้เลยค่ะ คลิกอย่างนี้เลย แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ select and mask แล้วก็มา มาดูตรงนี้นะคะ คลิกตรงนี้ แล้วก็จะแบบคลิกลาก แล้วเราก็ยังสามารถมาปรับ smart ตรงนี้ได้อีกนะ เพื่อที่เราจะมาปรับ smooth ให้เขาอีกนิดนึง ก็จะเป็นที่โบชอบใช้นะคะ แล้วก็มาใช้คำสั่ง move นะคะ ก็โบก็จะลากเข้าไปในงานที่โบจะออกแบบ สังเกตได้นางเอกจะนางแบบจะดูแบบซีดๆ ทีนี้ โบจะ ใช้คำสั่ง ตัวนี้นะคะ เบลอ โบก็จะแบบคลิกเบลอตรงผมเนี่ย มันก็แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่ความชอบด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีปัญหาแบบ เฮ้ย ทำไมภาพมันดูแข็งๆ อ่า เหมือนตัด เหมือนตัดแปะนะ ก็ แนะนำให้ใช้ เทคนิคนี้นะคะ ปรับความเบลอนิดนึง คุณสังเกตนะ เวลาที่เราถ่ายรูปผ่านกล้องใช่ไหมคะ มันก็จะมีโหมดแบบเบลอหลังอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ภาพดู มีมิติมากขึ้นนะคะ อย่าทำมากนะคะ ทำพอพองาม แล้วโบก็จะมามาปรับความใสของตัวนางแบบนะคะ ตรงเนี้ยมาคำสั่งตรงนี้นะ มันจะเป็นการเพิ่มความสว่าง เราจะเน้นตรงแบบตรงแถวไฮ light อะค่ะ ตรงจมูก อืม มันจะแบบเพิ่มความสว่างนิดนึงนะ ไม่มาก มันก็จะแบบเนียนนะคะ ก็โบอาจจะมา มาที่ตรงนี้ curve คลิกตรงนี้ด้วยนะ ให้ดูสว่างแบบละมุน <laughs> smooth นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราสามารถปรับโทนสีได้อีกนะคะ มาที่นี้ color balance ก็จะแบบภาพมันโทนภาพงานของเรามันออกสีชมพู เราก็อาจจะแบบแต่งผู้หญิงเนี่ยให้เป็นโทนชมพูหน่อยๆ ชมพูนิดนึง ไม่มากนะ ไม่มาก ก็นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เห็นไหม มันก็จะได้ดูแบบเป็นโทนอารมณ์งานเดียวกันนะคะ อืม แล้วก็ตรงนี้โบก็จะแบบมาร์คเขาตรงไล่โทนสีตรงนี้เนาะ นิดนึง ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับเทคนิครีทัชภาพนางแบบเพื่อ banner ad โฆษณานะคะ อืม ก็ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคนะคะ ดีๆที่เอามาฝากกันเป็นประจำนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ